สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูคลิก 125i นะครับ ที่มันสตาร์ท ไม่ค่อยอยากติดนะครับตอนเช้าสตาร์ทยากว่านไปนะครับตอนเช้าที่มันสตาร์ทยากนะครับ ผมก็สันนิษฐานอีกอย่างหนึ่งก็ว่า วาล์วนะครับน่าจะเป็นวาล์วยันนะครับเราก็มาเปิด ฝาวาล์วกันดูก่อนนะครับ มาเปิดฝาวาล์วคลิกพวก ฮอนด้านี่มันก็จะชอบเป็นวาล์วยันสกูปปี้นะครับพวกเนี้ยวาล์วมันก็จะชอบยัน เนี่ยนะครับจะเป็นวาล์ว ไอดีนะครับ มันชอบยัน มันชิดเกินไปนะครับชิดภาษาเขาก็เรียกชิดเกินไปครับ มันชิดเกินไป สตาร์ทมันก็เลยติดยากนะครับ สาเหตุของมันก็เป็นถ้าไม่วาล์วยันก็เป็นที่มันสตาร์ทติดยากๆนะครับ สตาร์ทติดยากแล้วก็ผ่อนมันจะดับผ่อนดับครับ สาเหตุของมัน ผมก็สันนิษฐานว่ามีอย่างเดียว เป็นกับวาล์วนะครับ เวลาขี่ไปลูกค้าขี่ไป
ตอนนี้จะ
มันก็ขี่ปกตินะครับแต่เวลาจอดปุ๊บมันก็จะสตาร์ทติด ยากยากแล้วจึ๊ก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 อย่างนี้นะครับ เราก็จะมาดูวาล์วกันนะครับ เราก็จะมาดูกันว่ามันจะยันหรือเปล่า นี่นะครับยันอยู่ครับนั่นยันนะครับเราก็จะตั้ง เข้า เฮ้ยตั้งออกครับตั้งออกหมุนออกหมุนออกหมุนออกนะครับ หมุนออกก็จับดูประมาณนี้ก็พอดีนี่นะครับ เนี่ย ก็อย่าให้มันห่างเกินนะครับ ไอดีแล้วก็มาดูไอเสียว่าไอเสียมันชิดหรือเปล่านะครับ ไอเสียก็ห่างอยู่ แล้วก็เข้านิดหน่อยนะครับก็เข้าประมาณ เอาเข้าหน่อยนึง เอาเข้าหน่อยนึงนะครับ ถ้าตั้งวาล์วไปนี่ตอนเช้านี่ก็สตาร์ทติดปึ๊บเดียวติดตึ้มเลยนะครับ เราก็มาจะมา ดูว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับว่ามันจะติดหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมตั้งก่อนนะครับ เอาเราก็มาดูกันเลยครับว่ามันจะติดหรือเปล่าผมก็จะประกอบก่อนนะครับ ประกอบก่อนเผื่อเดี๋ยวน้ำมันมัน กระเด็นใส่นะครับ เติมน้ำมัน ถ้าวาล์วมันยันมันก็จะ เดินเบาไม่อยู่ครับติดแล้วก็ดับติดแล้วก็ดับอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าวาล์วมันยัน ติดแล้วก็ดับติดแล้วก็อยากดับมันก็ คนใช้รถไปมันก็ตอนเช้าจะรีบไปทำงานอย่างเงี้ยครับก็ขี่ สตาร์ทไม่อยากติด ลูกค้าก็ต้องมาตั้งวาล์วตั้งอะไรก่อนนะครับ เช็ควาล์ว เป็นระบบวาล์ว Honda นะครับ Honda เป็นระบบวาล์วอย่าง ที่มันสตาร์ทยากครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยครับ ไอ้ช่างบอย Channel นะครับ
เขาบอกว่ารถแต่ละรุ่น
รถแต่รุ่นก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่พวก Honda พวกนี้มันจะ เหมือนกันเลยถ้าวาล์วมันจะยัน ชอบสตาร์ทไม่ติดแล้วก็เดินเบาไม่ค่อยได้นะครับ ถ้ารถเดินเบาไม่ค่อยได้ก็เข้าหาช่างหรือเราก็ทำเองก็ได้ครับทำเองเปิดฝาเปิดเบาะออกมาแล้วก็เปิดฝามา มีน็อต4ตัวนะครับน็อตเบอร์10ขันออกแล้วก็ ตั้งวาล์วนะครับน็อตเบอร์8เบอร์9นะครับตั้งได้ ครับ เราก็ตั้งเองได้ ตั้งเองไม่ได้ก็เปิดช่างบอย Channel ครับดู ช่างบอย Channel มีบอกอยู่นะครับ สาเหตุ ของคลิก110คลิก 125i สตาร์ทไม่ติดนะครับ เป็นที่วาล์วยัน ภาษาผมก็เรียกวาล์วยัน วาล์วชิดเกินไปนะครับ เราก็มาฟังเสียงกันดูนะครับว่า มันเป็นยังไง อ้าว ติดแล้วครับนี่ครับมันก็เดินนิ่งนะครับเดินนิ่ง เนี่ยนิ่งไม่ดับนะครับ ถ้าวาล์วมันไม่ยันก็จะไม่ดับนะครับ เนี่ย นี่คือสาเหตุของคลิก 125i ที่ สตาร์ทติดยากเดินเบาไม่ค่อยได้นะครับ สาเหตุหลักๆก็คือวาล์วยันนะครับเอากดฝากกดติดตามช่างบอย Channel เลยนะครับ เอานี่ครับก็ฟังเสียงก็ โอเคครับ ก็นิ่งแล้วฝากกดติดตาม เราก็จะมาประกอบกันเลยนะครับรถก็เสร็จแล้วติดแล้วเราก็จะส่งลูกค้า แล้วก็มา คงประกอบกันนะครับ ประกอบกันคลิก 125i ของใต้เบาะลูกค้านี่ก็เยอะนะครับ เยอะๆมีน้ำด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ประกอบ ตามนะครับ คลิก 110 ใบปัญหามันก็จะ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ สาเหตุต้นๆก็มันเป็นแค่วาล์ว ยัน แค่นั้นนะครับ
อะไร อืม
นี่ก็ประกอบอยู่นะครับ ประกอบก็มีน็อตเบอร์10 4ตัวเหมือนกันนะครับน็อตเบอร์10 4ตัว ถอดยูบล็อกออก ถอดยูบล็อกออกก็ได้นะครับ
ตอนสุดท้ายก็บอกว่าเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วนะคะ
ประกอบเสร็จแล้วเราก็สตาร์ทนะครับ หมุนลงมาเนี่ย
กดสตาร์ทเลย เบิ้ล
สตาร์ทติดแล้วนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วเราจะส่งลูกค้านะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับเป็นที่วาล์วครับ ร้านไอ้ช่างบอย ชาเนล นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ คลิปนี้มีแค่นี้นะครับขอบคุณครับ